มาเด้อครับ เมนูวันนี้นะฮะ อันจะแยะยำไก่สักกันด้วยนะ ยำไก่ฉีกเนาะ ผักสวนครัวพอดอกกลับบ้านวันนี้ ผักไผ่หอมดวนหอมป้อมเปอนะครับ ขมิ้นจักไข่บ่ต้องได้ซื้อนะครับ อาหารการกินบ้านเฮา นี่ ไปอัน อันนี้อย่าใจไก่ไก่พันธุ์นะครับ ไก่แมคโครมานะฮะ สไตล์บ้านๆ แต่ว่า บ่แม่นไก่เมืองนะครับ ได้ตับนะครับ เน้นเครื่องใน ตับไต ไส้ปุ๋ม <laughs> คนเหนือของห้องเขาเอิ้นว่าจีนะครับ ได้อันขาไก่มาเหี่ยสองขานะครับ ไปต้มก่อน ต้มให้มันสุกนะครับ บ่ให้มันมีกลิ่นคาว เพราะว่าเขาใส่สมุนไพรเข้าไปขนาดนักแล้วนะครับ ขมิ้นจะไคร้ใบมะกรูดนะครับ หอมขาวหอมแดง ต้มเข้าไปนะครับ แล้วก็เอามา เอามาหยีนะครับ เอามา ก็ห้องอย่างก็ อ่า ฉีก ฉีกเนาะ คนไทยเป็นว่าฉีกเนื้อไก่นะครับ แล้วก็น้ำพริกนี่ก็ เป็นน้ำพริกสำเร็จนะครับ บ่ได้โคกสักกำน้ำพริกมะแคนบ้านเฮาเนี่ย เอาไปดังไฟไปคั่วนะครับ คั่วแล้วก็ของห้องว่าเจียวเนาะ เจียวน้ำมัน ใส่ห้าเหียนะครับ เจียวห้า เจียว น้ำพริกนะครับ แล้วเอาน้ำเข้าไปแต้ว แล้วเสร็จแล้วก็ มันเดือดแล้วนะครับ น้ำไก่ที่เขาต้มไว้ ต้มที่มันฉีกได้แล้วนะครับ ผมก็จะเอา น้ำพริกที่เขา คั่วตะกี้นั่นนะครับ เอามาใส่ก็เป็นอันเสร็จสมบูรณ์นะครับ วิจิมีอย่างนัก ยำไก่บ้าน ยำไก่ฉีกนะครับ นี่ก็ต้มไว้สักกำหนึ่งเฮือน น้ำของจิ้นไก่เนาะ น้ำพริก เข้าใน เนื้อไก่เข้าไปอยู่ใน จิ้นไก่ที่เขาฉีกไว้แล้วนะครับ สุดท้ายก็โรยด้วย ผักไผ่หอมดวนนะครับ โดผักกับมันโด โต ผักข้าวตองนะครับ อาหารในสวนนี้หมดนะครับ พอเด้อ